วันนี้จะมาบอกวิธีขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศแบบง่ายๆ หลังจากที่ออกจาก Airport Link แล้วให้เราเลี้ยวซ้ายขึ้นบันไดเลื่อนหรือขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น สี่ เมื่อมาถึงชั้น สี่ แล้วเราจะเห็นบอร์ดเที่ยวบินขาออก ให้เราไปดูที่บอร์ดได้เลยว่าเราต้องไปเช็คอินที่ row ไหน วันนี้เราบิน สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นาที สายการบินเวียดเจ็ตแอร์บินไปที่เมืองโฮจิมินห์ เราต้องไปเช็คอินที่ row G แต่ตอนนี้เคาน์เตอร์เช็คอินยังไม่เปิด เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินเข้ามาดูข้างในก่อนเลย อันนี้คือ row F และ row G ฝั่งขวามือคือเคาน์เตอร์เช็คอิน แล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในสุด ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมคะ จะมีป้ายส่งกระเป๋าเกินขนาด อันเนี้ยสำหรับใครที่ไม่มั่นใจว่าน้ำหนักกระเป๋าของเราเกิน เจ็ด กิโลไหม เราสามารถเดินเข้าไปชั่งตรงนี้ได้เลย นี้ชั่งฟรีนะคะ ไม่เสียเงิน วันนี้เราชั่งกระเป๋าได้ เจ็ด โลกับอีก หก ขีด น้ำหนักเกินไปนิดนึง จะบอกว่าตอนนี้ที่สุวรรณภูมิดีมากเลย เขาจะมีโต๊ะสำหรับให้เราจัดสัมภาระไม่ต้องมาวางที่พื้นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เราเห็นอยู่ที่ประมาณประตูสี่ข้างๆที่แรปกระเป๋า จะเป็นโต๊ะแบบนี้เลย เราสามารถวางและจัดกระเป๋าใหม่ได้เลย และนี่คือที่วัดขนาดกระเป๋าสำหรับใครที่ไม่มั่นใจว่ากระเป๋าจะสามารถถือขึ้นเครื่องได้ไหม เราสามารถเอามาหย่อนที่กล่องนี้ได้เลย ถ้าสมมติว่าเข้าช่องนี้ได้แสดงว่ากระเป๋าของเราสามารถถือขึ้นเครื่องได้ค่ะ อันนี้เราเห็นอยู่ที่ประมาณประตู แปด ประตู เก้า ตอนนี้เคาน์เตอร์เช็คอินเปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าคิวเช็คอินกันเลย เมื่อเช็คอินเสร็จแล้วเราจะได้ boarding pass และให้เราเดินเข้าไปข้างในสุด เพื่อที่จะขึ้นไปตรวจสัมภาระชั้นบน และนี่คือบันไดเลื่อนที่เราจะต้องขึ้นไปชั้นบนนะคะ เราจะใช้ boarding pass ในการสแกนเพื่อที่จะให้ประตูเปิด และขึ้นไปชั้นบนเพื่อที่ตรวจสัมภาระ เมื่อขึ้นมาชั้นบนแล้วเราสามารถเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาก็ได้ทั้งสองฝั่ง เพื่อที่จะตรวจสัมภาระโดยที่เราต้องเอาสัมภาระทั้งหมดใส่ตะกร้า ให้ผ่านเครื่องสแกน ใครมีเข็มขัดหรือนาฬิกาก็ต้องถอด เมื่อผ่านเครื่องสแกนเสร็จแล้วสัมภาระเรียบร้อยเราเข้ามาข้างใน ทุกคนก็ดูที่ boarding pass ได้เลย ว่าของตัวเองอยู่ที่ gate ไหน ใครที่ขึ้นต้นด้วย S จะต้องไปที่อาคารผู้โดยสารแห่งใหม่ แซด วัน นะคะ อันนี้จะต้องนั่งรถไฟใต้ดินไป ของเราขึ้นต้นด้วย S เราจะต้องลงไปชั้นล่างนะคะ ตามเครื่องหมายได้เลย เขาจะมีบอกบันไดเลื่อนให้ลงบันไดเลื่อนเนี่ย เมื่อลงมาที่บันไดเลื่อนเสร็จแล้ว เราก็จะไปขึ้นรถไฟใต้ดินเพื่อที่จะไปอาคารผู้โดยสารแห่งใหม่ แซด วัน อันนี้มาถึงอาคารผู้โดยสารแห่งใหม่แล้วนะคะ ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีในการนั่งรถไฟใต้ดิน เราก็เดินตามป้ายไปได้เลยเพื่อที่จะไปที่เกตของเรา วันนี้เกตของเราที่ เอส หนึ่ง สอง สาม ก็ให้เราเดินตรงไปได้เลย นี่อันนี้คือ เอส หนึ่ง สอง สาม มาถึงแล้วนะคะ เนี่ยเราดูที่ gate ได้เลย เอส หนึ่ง สอง สาม เราก็สามารถมานั่งรอเรียกขึ้นเครื่องตรงนี้ได้เลย และตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะทุกคนเป็นกำลังใจให้สำหรับคนมือใหม่ที่หัดขึ้นเครื่องนะคะ เราทุกคนทำได้แน่นอน เป็นกำลังใจให้นะคะ